ตอนนี้เรามาอยู่ที่สนามหลวงนะครับ เป็นงาน เย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ เขามาเปิดตัวกันที่สนามหลวงวันนี้เป็นวันที่2นะครับมาเมื่อวานจะออกแนวเป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อยวันนี้จะมีคอนเสิร์ตมีหลายเวทีเลยเดี๋ยวเรารอดูกันนะครับ งานยังไม่เริ่มครับ ตอนนี้เขายังเตรียมเวทีกันอยู่เลย เรามาก่อนประมาณชั่วโมงหนึ่ง มาดูน้องๆแต่งตัว รอบนี้ทางการท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็ไม่ได้ส่งผม มาคนเดียวนะครับ มีอินฟลูอีกท่านหนึ่งมาจาก LA ด้วย ชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ มิโซค่ะ
ช่องมิโซฮังกรีใน
มิโซฮังกรีค่ะ
YouTube
ใน Instagram แล้วก็ TikTok ค่ะ แล้วก็ YouTube Facebook
ทุกอย่างเลยทุกแพลตฟอร์มเลย
ทุกอย่าง ค่ะ
ไปติดตามกันได้นะฮะทำเกี่ยวกับอะไรครับ
ทำเกี่ยวอาหารค่ะ
อาหาร
ค่ะ
รอบนี้ก็มาชิมเลยสิ
หืม
ลุยสงกรานต์กิน
กิน
<laughs> สายกิน
เล่นน้ำแล้วก็กิน <laughs>
แต่ปกติในช่องเห็นพูดเป็นภาษาอังกฤษเลย
ค่ะ ปกติพูด English. So today we are at the Songkran Festival, which is the Thai New Year's Festival taking place in Bangkok, Thailand. And it actually takes place all over the country. And this year is a really special year because UNESCO has designated Songkran, celebrated in Thailand, as an intangible cultural heritage festival. So it's a really big deal. People from all over the world are here, and we're about to have water fights all throughout the weekend and eat a lot of good food.
โอ้โหคล่องมาก <laughs> ขอบคุณครับ ร้านเบอร์เกอร์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แดนนี่แฮมเบอร์เกอร์ครับ
แดนนี่นี่เป็นชื่อเจ้าของเลยป่ะครับ
เป็นชื่อลูกชายชื่อพ่อชื่อชาลี
อ๋อเคยไปอยู่อเมริกามาหรือเปล่าครับเนี่ย
ไปเรียนทำที่อเมริกาครับ
อ๋อไปเรียนมีร้านมีสาขาอยู่ที่ไหนบ้างครับ
มีเนื้อ ขายอยู่ที่รามคำแหงครับอยู่ซอย164นะครับ
164
ทางเข้าหมู่บ้านเพอร์เฟกครับ ติดกับโรงเรียนใกล้ๆโรงเรียนนานาชาติ RIS นะครับ อันนี้เบอร์ที่กำลังทำนี่คือเบอร์เกอร์หมูนะครับ
นี่
ขนมปังทำเอง
ขนมปังทำเองด้วย
ครับเป็น brioche ครับผม ระวังนะครับผม
ครับผม
ขนมปังน่าทานนะครับ
ค่ะ
ลองทานดูครับผม
ขนมปังเขาทำเองด้วยนะ
โอ้เหรอ
มา
Brioche but
Brioche yes correct
wow.
เดี๋ยวผมจะลองชิมเบอร์เกอร์ ตอนนี้ ตั้งแต่กลับมา ไทยปีที่แล้วนะครับ ผมสังเกตเห็นอย่างหนึ่งคือ เรื่องของอาหารการกินเนี่ย อาหารเนี่ยแทบจะไม่ต้องไปถึงต่างประเทศเลย ในไทยมีหมด อาหารต่างประเทศนู่นนี่นั่น มีครบแทบจะทุกชาติอยู่ในไทยนะครับ เลือกกินได้ตามสบายนะที่สำคัญราคาถูกกว่าที่อเมริกาด้วย เนี่ยสูตรเดียวกันเลย ใครอยู่อเมริกาเคยกินเวนดี้ สูตรนี้ที่สูตรเดียวกันเลยครับ แต่อันนี้เป็นเนื้อหมูนะ ที่ไทยจะมีเบอร์เกอร์หมูเบอร์เกอร์ไก่แล้วก็เบอร์เกอร์เนื้อ
คนจะเดินเข้ามาที่นี่ที่เดิม แต่รถเขาจะอ้อมไปอีก
ไปทีนึงแล้วเข้าประตูเดิมที่เข้าเมื่อวาน
เข้าใจไหมคะ อ้อมออกจากนี้ออก วนซ้ายหนึ่งรอบ
เราอาจจะเดินไปก่อนรอบนึง
คุณพี่ครับ ขอถามหน่อยนะฮะ กลัวกล้องเปียกไหมครับ
ไม่กลัว
ไม่กลัวเหรอฮะ
มันก็จะมีวิธีในการป้องกันระดับหนึ่งแต่ก็ต้องคอยระวังด้วยเหมือนกัน
อันนี้ในกรณีของคนทำงานนี่ก็หมดห่วงได้
ใช่ครับ ใช่
เพราะเดี๋ยวนี้ไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนแล้ว
ใช่ครับเมื่อก่อนนี่คือแบบว่าถ้าสมมติเรานั่งรถโดยสารเนี่ยเขาก็จะสาดขึ้นมาบนรถโดยสาร
ใช่ครับ
แต่ทุกวันนี้แบบว่าไม่แล้ว แล้วก็เดี๋ยวนี้เหมือนแบบผมได้ยินว่าเหมือนมีกฎหมาย รับรองว่า สาดน้ำกับคนที่ไม่ได้เล่นเนี่ยอาจจะโดนปรับแล้วก็โดนจำคุกด้วย
โอ้ยจริงเหรอครับ
จริง
อ๋อ
ใช่ครับ
โอ้ดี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 ดูเป็นระเบียบมากขึ้น
ใช่ครับก็คือ ถ้าเอาจริงๆอ่ะอยากให้มองทุกคนว่าคนไหนพร้อมเล่นคนไหนไม่ได้พร้อมเล่น
ครับผม
ใช่ครับก็คือแบบว่า ให้แบบว่า มารยาทอะไรกันเนี่ยมากขึ้น
โอ้ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะครับขอบคุณครับ
ครับ
นักท่องเที่ยวเยอะเลยฮะอ๋อ อาวุธครบมือ นี่เรามีตุ๊กตุ๊กเปิดประทุนด้วยนะครับ ปกติโดยทั่วไปก็น่าจะถอดหลังคาได้อยู่แล้วหรือเปล่า แต่ผมไม่เคยเห็นนะ ผมเพิ่งเคยเห็น
ให้ฟังกันนะครับ เป็นเพลงที่สนุกมากๆเลยครับ พวกเราก็ตั้งใจน้องๆจากค่าย Star Hunter Cosmos ครับผม
You came into my life ใจฉันแค่ชอบเธอเหมือนคนทั่วชั่วคราวมันคงไม่ดีเท่าไร
คือเราจะไม่ได้ใส่ลงไปในตัวซุปตัวนี้โดยตรงนะคะ
แต่เวลาทานเราจะคลุก
คลุกให้เข้ากัน
เรามี 100 เสิร์ฟให้กับทุกท่านแน่นอนนะฮะ แล้วก็ตอนนี้เชฟกำลังหั่นขิงอ่อนอยู่ด้วย
ถูกต้องแล้ว
คือกระเทียมนะครับ เป็นความรู้นิดนึง
เราก็สามารถตอบกลับไปได้นะคะเขาจะได้ยินเรา
ปากเวทีกลางนะตอนนี้ขนมจีนซอสน้ำอร่อยนะฮะ
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้นี้เราเห็นกับความน่ารักนะครับของซีรีส์ต่างๆ แล้วก็
ไม่ค่ะเนี้ยต้องมีหู
ก่อนที่ผมจะเดินทางออกจากเท็กซัสนะครับ ก็มี FC หลายท่านนะเตือนบอกว่า พี่อากาศไทยช่วงเนี้ยร้อนมากเลยนะ คือก่อนหน้านั้นมันคงร้อนมั้ง แต่เท่าที่ผมกลับมานี่เป็นอาทิตย์ที่ 2 นะครับ ไม่ค่อยร้อนนะ รู้สึกว่ารับได้โดยเฉพาะวันนี้ถือว่าค่อนข้างเนี่ยไม่มีแดดแล้วลมชิวๆอยู่นะ ไม่ใช่เป็นลมละอุนะครับ ก็โอเคเลย รับได้สำหรับใครที่ อยู่ต่างประเทศนานๆนะครับ แล้วก็กลัวว่ากลับมาไทยแล้วจะร้อนเนี่ย ผมบอกเลยว่า ทนได้นะฮะ ทนได้อยู่แล้ว เพราะว่าที่อเมริกาเองก็มีร้อนเหมือนกันนะครับ แต่มันก็ร้อนกันคนละแบบเนาะ แต่สำหรับคนที่อยู่แบบรัฐทางเหนือๆที่หนาวตลอดนี่อาจจะไม่ชินนะฮะ มาจากจังหวัดอะไรกันครับเนี่ย
ภูเก็ตครับ
ภูเก็ต อันนี้พยายามจะนำเสนออะไรแหล่งท่องเที่ยวทะเลใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
รับบทเป็นอะไรครับตอนนี้
ปานิโมครับ
ปานิโม <laughs> ภูเก็ต การท่องเที่ยวทางทะเล รับบทเป็นอะไรครับตอนนี้
แมงกะพรุนค่ะ
แมงกะพรุน
ใช่แล้ว
อันนี้เดินทางมาจากภูเก็ตจริงๆเลยป่ะครับ
ค่ะอยู่ในกรุงเทพค่ะ
เอาจากกรุงเทพ แต่มาเล่นให้ภูเก็ต
ใช่ค่ะ
โอเค มาจากลำปางเลยป่ะครับ
บอครับ
ฮะไม่ใช่เหรอ บอกคือไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
เอามาจากไหนอ่ะ
บอคิมหยางเฮ้ยบอคิมหยางผมมาจากกรุงเทพนี่แหละครับ
อ๋อกรุงเทพอ๋อนี่เขาใช้คนเด็กกรุงเทพหมดเลย
ส่วนมากแล้วกันครับ
ส่วนมาก
ใช่ใช่
ขอบคุณครับ เล่นกันใหญ่เลยต่างชาติชอบเขาก็จัดพื้นที่ให้เล่นนะครับ ส่วนคนที่ไม่ได้เล่นเขาก็ไม่ได้ยุ่งนะ ก็เฉพาะคนที่เล่นเท่านั้นก็จะฉีดกัน ผมโดนนิดๆหน่อยเด็กฉีดตูด เราเจอกัปตันอเมริกา สวัสดีครับ มาจากรัฐไหนครับเนี่ย มีโล่พร้อมเลย
ไทยแลนด์
มาถึงไทยแล้ว ขอบคุณครับ อันนี้จะมันอะไรขนาดนั้นครับ โอ้โห ธรรมดาไม่ได้ต้องเต้นไปด้วยครับ ความมันมันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวนี้เขามีตู้กดไอติมด้วยนะครับ เป็นไอติม ทุเรียน นี่ดูซะก่อน ไอติมทุเรียนเป็นถ้วยเล็กๆน่ารักเชียวนี่คือทุเรียนจริงๆ มีเม็ดไหมครับ
มีเม็ดอยู่ข้างในเลยค่ะ
เดี๋ยวนี้เป็นแท่งๆเป็นไม้แบบนี้เหรอ
ใช่เราเอาไม้เสียบเข้าไปค่ะเพื่อให้ทานง่ายขึ้นใช่แต่จริงๆคือทุเรียนจริงๆเลยค่ะ
โอ้
ดีมากเลย
ไอเดียใครครับเนี่ย เก๋มาก
เราจะได้สามารถเก็บทุเรียนได้นานเลยค่ะ
อ๋อ ไม้ เท่าไหร่ครับ
อันนี้129 บาท
ไม้ละ129 บาท
ใช
อ๋อ
่
เนี่ยเขาบอกว่า90 บาท
ใช่
ต้องลองเลยนะ
ใช่ค่ะต้องลอง
ไอติมมาเป็นลูกทุเรียนเลย กลิ่นทุเรียนเลยเนี่ย โอ้ย โคตรอร่อย บอกเลยต้องลอง ต้องลองจริงเหมือนกินทุเรียนจริงอ่ะ มันไม่เหมือนไอติมเลยนะมันเหมือนกินทุเรียนจริงๆอ่ะแต่ว่านุ่มและละมุนกว่าทุเรียนจริงๆ อร่อยจริง
เอาแล้วคู่ขี้สูสีโอ้ยโอ้ยโอ้ยยังไงยังไงยังไม่ล่วงโอ้ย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  โอ้ยเอาแล้วตกไม่ตกไหวไม่ไหวเอ้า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 ยังไงเอ้าโอ้ยยังไงยังสู้ได้ตกไม่ตกใครจะตกโอ้ สุดยอดจังเลย มาเที่ยวสงกรานต์เมืองไทยครั้งแรกหรือเปล่าครับ
This is the first time for you to come to Songkran Festival.
Yeah,
เขาบอกว่าประเทศไทยงานสงกรานต์เป็นดีที่สุดในโลกนี้
เซลฟี่ ครับขอบคุณนะครับ ข้างหลังผมนี้ก็เป็นบรรยากาศของการดูหนังกลางแปลงนะครับ ซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาก็ สนับสนุนเรื่องการถ่ายทำภาพยนตร์ในประเทศไทยด้วยนะฮะกองถ่ายต่างชาติเดี๋ยวนี้มาถ่ายหนังในประเทศไทยเยอะขึ้นนะครับดูจักรยานซะก่อน โอ้ยจักรยานขายปลาหมึกบดแบบสมัยเด็กๆเลยนะฮะ ยังมีอยู่นะครับ อนุรักษ์ไว้โอ้สุดยอด
มีตบซ้ายวางซ้ายนะครับ จะคืนขวาคืนครับทั้งหมดจากเกี่ยวอุ้ยบวกขวาครับ โดนแล้วมีศอกบ้างครับแม่โจฮันไม่ธรรมดา
ในงานเนี่ยจะถ่ายค่อนข้างยากเพราะว่าเสียงจะดังโหวกเวกตีกันไปหมดเลย เวทีมีทุกทิศทุกทาง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งกลิ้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 งช่องพี่จีโร่ชานช่องนี้นะคะ เอาละค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ